สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับวันนี้ นี่เพื่อนๆดูครับ น็อตยังใหม่ๆเลยครับเนี่ย <laughs> ของใหม่นะครับเพื่อนๆดูก้านใหม่ๆเลยนะเพื่อนๆนะ ก้านใหม่ๆยัง น็อตยังรูดนะครับเพื่อนๆดูน็อตตัวนี้นะครับเพื่อน ไอ้น็อตที่กำลังเพิ่งขันครั้งแรกนะครับ ตัวนี้ดีนะเพื่อนๆดู จากตัวนี้นะครับเพื่อนๆที่ผมทำเครื่องหมายไว้แล้วครับนี่ ตัวนี้รูดแล้วครับเพื่อนๆดูนะรูดหมดแล้วฮะ หรือมาดูก่อนครับว่า กุญแจรูดหรือว่าน็อตมันรูดนะเดี๋ยวเราหากุญแจมาสำรองก่อนนะ น็อตยังใหม่อยู่เลยนะเพื่อนๆเนี่ยดู จากกุญแจเนี่ยมันรูดนะเพื่อนเนี่ย นี่นะ ถ้ามันรูดแบบนี้ต้องแต่ตัวนี้มันดีนะตัวนี้มันใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ ต้องหากุญแจหลายๆเบอร์นะครับ ผมว่าเจ้าตัวนี้มันจะรูดมากกว่านะผมว่านะ อันนี้นะ นี่นะแต่ตัวนี้ถ้ามันรูดต้องเปลี่ยนแล้วครับเพื่อนๆ เอาออกก่อนครับ หาตัวไหนมาเปลี่ยนเพื่อนๆเดี๋ยวเราหา ตัว เอาออกก่อนนะ นี่ เดี๋ยวหาตัวไหนมาเปลี่ยนเดี๋ยวดูก่อนครับนี่ยังใหม่จริงๆนะครับเพื่อนๆนี่ ยังเสียเลยนะครับเพื่อนเอาออกก่อนนะ เราก็ขอยืมครับขอยืมเจ้าตัวนี้มันก่อน เจ้าตัวนี้มันเยอะนะครับนี่ น่าจะยืมเจ้าตัวนี้มานะครับ มาดูว่า ยืมได้ไหมครับ มาวัดดูน็อตก่อนนะครับว่าน็อตมัน ยาวเท่ากันหรือเปล่าถ้ามันสั้นมันก็ไม่ได้นะเพื่อนเพื่อน ดูก่อน มันยาวเท่ากันเอาอันนี้ใส่ไปเลยครับเพื่อน เพราะเจ้าตัวนี้มันข้างบนนี่ไม่สำคัญเท่าไหร่ ผมว่าเจ้าน็อตตัวนี้นะผมว่าให้มัน ไอ้น็อตแฮนด์เนี่ยผมว่ามัน ตัวมันเล็กไปผมว่านะ มันน่าจะให้มาเบอร์ 10นะเพื่อนๆแข็งแรงหน่อยนะ แบบนี้มันไม่ค่อย แข็งแรงนะเพื่อน มันสำคัญที่ตัวพื้นนี่แหละครับเพื่อนๆตัวด้านล่างนี่ ตัวด้านล่างเนี่ยมันสำคัญนะครับ อันนี้มัน ถ้ามันเสียมันถ้ามันไม่ได้ตัดหญ้าอย่างเดียวนะเพื่อนๆมันไปตัดกับ ตอไม้นะครับตอหญ้าสาบเสือนะครับมันตอใหญ่นะเพื่อนๆ ที่เราตัดนี่ไม่ใช่ตัดหญ้าอย่างเดียวครับเขาเรียก ตัดตอสาบเสือนะครับ ตอมันใหญ่นะเพื่อนๆมันเลยสะบัดนะครับ เนี่ยมันดูเนี่ยแฮนด์ตัวนี้มันเบอร์มันเล็กนิดเดียวนะครับ แฮนด์แบบนี้สำหรับตัดหญ้านะครับไปตัดตอไม้ไม่ค่อยจะได้ แต่เราก็ไม่มีทางเลือกนะครับ เราก็ตัด ใส่ตอไม้นะครับ ตอหญ้าสาบเสือนะครับตอมันใหญ่นะเพื่อน มันเท่านิ้วโป้งนิ้วโป้งในเพื่อนๆนี่ครับ ตอมันนะครับเพื่อน มาดูผมบอบบางมันเล็กนิดเดียวนะครับ อ๋อ ใช้ได้ แต่ว่าเราตัดไปป๊บทีนี้มัน มาดูเจ้าตัวนี้เพื่อนๆผมดูแล้ว นี่มันก็ นี่มันอยู่ทางนี้เพื่อนๆมันอยู่ทางนี้ทีนี้มันโดนภายเลือด โดนเอวเราเข้าออกก็ได้ตัวนี้นะครับตัวนี้มันออกมันโดนอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้มีอยู่ตัวแล้วครับพอแล้ว มีตัวแล้วเก็บไว้ครับเก็บไว้สำรองไม่ต้องใส่ครับเพราะมันโผล่มันตรงนี้มันชนเอวเรานะครับเพื่อนมันน็อตมันอยู่ด้านนี้นะครับ มันก็แปลกดีนะเพื่อน เอาเดี๋ยวมาเราไปดูเราซ่อนนี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัว ด้านนี้ครับ เพื่อนๆรู้สึกมันจะหลวมๆอะไรก็ไม่รู้นะผมว่านะเดี๋ยวเช็คดูก่อน ว่ามันสะบัดสะบัดนะครับเพื่อน นี่ดูมีแต่เถาวัลย์แล้วเพื่อนๆดูครับดูนี่ เดี๋ยวเช็คดูก่อน ทำไมมันสะบัด ว่าเราใช้ไปนี่มัน สะบัดเหมือนจะหลวมๆอะไรบางอย่างนะเพื่อนเรามาเช็คดูก่อนว่ามันเป็นอย่างไรนะ ดูนะเจ้าตัวนี้นะ อันนี้มันก็ ก้านใหม่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูเช็คดูก่อนว่า มันเป็นอย่างไรมันหลวมอย่างไร ใช้ไปมันสะบัดปึ๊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 ดเอาเพื่อน เดี๋ยวนะผมนี่ของใหม่ใหม่ก็ใหม่นะเพื่อนๆเนี่ย ใหม่กิ้งกิ้งเลยนะครับนี่เพิ่งใช้งานแรกนะครับนี่ครับ แต่ทำไมมันสะบัดผมว่านะ มันสะบัดแสดงว่าอะไรไง เพื่อน โอ้ มันแข็งโป๊กแล้วครับ สงสัยจะ ผมว่ามันจะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมมีความสงสัยเหลือเกิน ผมว่ามันน่าจะ ดีไม่ดี ดีไม่ดีคลัตช์น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะเพื่อนๆ เดี๋ยวงานนี้ยาวนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูคลัตช์ก่อนนะเพื่อนๆนะ เออ แปลกดีนะ นี่เพื่อนๆ ไปเจองานหน้างานนะฮะเพื่อนๆ ก็ดีไม่ดี ผมว่าสปริงคลัตช์น่าจะพังอะไรสักอย่างนะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ไหนๆก็แกะแล้วนะ กินเวลาไปเพื่อนๆไป7 นาทีแล้วครับ มาดูว่ามันเป็นอะไรไป มันหนืดๆนะ ดูแกะดูก่อน นี่ดีเรามาสองเครื่องนะครับ ถ้าเครื่องนี้ไม่ดีก็ต้องไปใช้เครื่องในบนรถอันนั้นเพื่อน ผมไม่รู้ว่าผมเอาคลัตช์มาหรือเปล่า คลัตช์ใหม่นะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าตรงนี้มันเสียก็เรามีอยู่ตัวหนึ่งอยู่บนรถนะครับเพื่อนๆ มันหนืดๆอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมก็เดาว่าน่าจะเป็นสปริงคลัตช์นะ เดี๋ยวรอดูก่อนครับว่าเป็นอะไร ใช้ไปแล้วมันสะบัดสะบัดอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่งานหนักนะเพื่อน ตีไม้ ต้นหญ้าสาบเสือนะครับ กอใหญ่เหมือนกันครับ ใช้เวลาท่านผู้ชมเยอะๆก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราอยากรู้จริงๆนะครับ ว่ามันเป็นอะไรเอ่ย ผมว่านั่น ผมเดาๆน่าจะเป็นสปริงคลัตช์นะครับ โอ้ ไม่เป็นไรเพื่อนๆ เออ ดีครับดี ทำไมมันหนืดๆนะ มันดังอะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆ ทางในแก๊ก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 นะเพื่อนนะ สปริงคลัตช์เนี่ยดีนะเพื่อนๆ เออ เอาดีก็ใช้ได้ไปต่อไป เอา โชคดีไม่เป็นไร ประกอบเข้าไปใหม่ อ๋อ เพื่อนๆ โชคดีครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ ก็คงจะประกอบเข้าไปใหม่นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปแล้ว ดีแล้วโชคดีครับ ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ นี่เราจับนี่หมุนก็ นี่ก็ยังดีอยู่นะ เมื่อกี้มันฝืดหนืดหนืดอะไรบางอย่าง นี่ อันนี้มันเป็นไงเพื่อน มันดูเหมือนอะไรมานี่ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ดูนี่ นี่มันมีอะไรเสียดสีตรงนี้นะเพื่อนๆ เห็นไหม ขาวๆ เนี่ยเพื่อนๆ โอ้ มันนี่ดู โอ้ อะไรหรือว่าไอ้ตัวนี้มันโผล่ขึ้นมาไม่แน่น เดี๋ยวก่อนนะครับ ต้องเช็คเยอะๆ นะเพื่อนๆ หรือมันโผล่ขึ้นมาเนี่ย นี่มันชนนี่เลยนะ ชนจานเนี่ยเพื่อนๆ ดู เออ แปลก แปลก ขันให้มันแน่นๆ เพื่อน นี่มันขันออกนะเพื่อนนะ เออ มันก็แน่นดีนะเพื่อนนี่ เออ แน่นดี ไม่เป็นไร โอ้ แปลกดีนะ ตัวนี้มันติดกับถ้วย มันติดกับ ไอ้ตัวนี้มันเสียดสีกับถ้วยคลัตช์ครับ มันถึงมันหนืดๆ นะ ถ้วยคลัตช์ เออ ผมว่ามันแปลกดีเหมือนกันนะ มันสีนี่ครับ เอา ใช้ได้ ใช้ต่อไป เนี่ยมันเบียดกับถ้วยคลัตช์ก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่แปลกใจเหมือนกันนะ อันนี้มันโผล่มา มันชนกับถ้วยคลัตช์ ถ้วยคลัตช์ก็ดีเพื่อนๆ เอ้า ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม ไม่เป็นไร ชนก็ชนไป ก็ถือว่าคงจะล่ำลาเพื่อนๆ ไว้เท่านี้แล้วครับ บ๊ายบายครับ การซ่อมเครื่องตัดหญ้าที่หน้างานครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ